ไปได้ไหม
เจ้าของก็ได้ เจ้าของใส่กระโปรงเฮ็ดอุสุอยู่
พี่ไม่เข้าใจแฟชั่นเลย ทุก
วันนี้เขาใส่ชุดอะไรก็ไม่รู้ครับเป็นตุสุอยู่ผมมาเอาอหย่างที่จังเป็น
ทุก ข่อยหูอยู่ว่าเจ้าอยากทวงข่อยแต่ว่าเจ้าบ่กล้าทวง เจ้าบ่กล้าทวงข่อย
คือจังอันซุ่มอัน คือจังผ่าคุ้มซุ่มไก่นี่ไหมพี่น้อง เหมือนผ้าคลุมสุ่มไก่ที่เขาห้อยขายอ่ะ เออที่มันเอาบอไซซุ่มเนี่ย
บ่แม่น
ของจริงนะพี่
เราบ่เข้าใจแฟชั่นเด้ทุกครั้งที่หนูใส่ชุดอะไรเอ้าเจ๊งทำไมใส่ชุดอะไรนี่ ชุดหยังมันคือคู่แต่มันคือคุณครูตั้งจีกับถ่วงเขาเด้ แต่ว่ามันกลายหม่องออกไปสามหม่องแล้วเด้มันบ่ได้ฮอดเด้นี่ปั๊มน้ำมันนี่
เออเออเออได้ได้ ซื้อไอ้นั่นให้พี่หน่อยทั้งนั้นนะ
อะไร
พี่อยากกินไอ้นั่นไหมกาแฟ อเมซอนปั่นไหม
แอ
ที่มันใส่นมน้ำไหมอเมซอนปั่น
อเมซอน
สั่งแค่ว่าอเมซอนปั่นก็ได้
ค่ะ
มันนี้ไม่รู้เป็นไรนึกอยากกินกาแฟ
อยากเห็นชุดซอโอ้ยมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเลยทุกคน
ก็ทุกคนเคยเห็นไหมครับสุ่มไก่ ที่เขาเย็บใหม่ๆแล้วเขาเอาห้อยขายตาม
พี่
ตลาด
มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นเด้อ รีวิวกันแล้ว
เออ ปั๊มนี่ล่ะ ยัง
ทำไม
ศูนย์อยู่ ไออาจพาจอดกินก๋วยเตี๋ยวนี่บ่แซ่บ
อ๋อ เดี๋ยวเราจะลงไปซื้อกาแฟ
อ่ะ แม่งทอนนะเนาะ
กาแฟ500
ฮาละมือก็ใส่สุดคือคู่นี่ล่ะเว้ย
<laughs>
ข่อยว่ามันเอา
โอ้ยมัน
สิไปสอนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กใส่น้อยย้ายบ่
หนาละ <laughs>
ดูไหมดูไหมดูเดี๋ยวให้ดู
โอ้ย อะไรนะอเมซอนปั่น
ครับบอกเขาว่าอเมซอนบัน นี่ ไม่เห็นเอาไปแล้ว เห็นนะไปแล้วไปแล้ว นั่นมูเจ้าว่าคือซุ่มกัน
ใช่ไหม
ได้
พี่หักน้องตั้งแต่ดนนานตั้งแต่น้องหานยังบ่ทันลง มาสร้างเว้าเอาน้ำกันมาจมตั้งแต่ธาตุพนมยังบ่ทันก่อหวานแท้นอ หวานแท้นอ หัวใจ น้องมีสี่ห้องให้พี่เข้าครองสู่ห้องสิเอาบ่ คันบ่เอาอย่าเว้าคือหมากสมอ คันบ่เอาอย่าเว้าคือหมากสมอบ่แม่นเสื้อสาดอ้อยกินได้ก็บ่หวาน พี่หักน้องย้อนบุญบ่เทียมว่าจนว่าเจียมเป็นบ่าว
อ่านอ่าน
ลองวางแต่ พี่อย่าย่องน้องบ่สูงคือต้นตาลน้องคอยท่าดนนานอย่าสาหลายเด้อเด้ออายเด้อเด้ออายเด้อ น้องคอยพี่ ลองว่าเป็นได้นี่ หนูร้องวันนั้นหนูยังแบบ
เอาเหรอ
หนูครั้งแรกในชีวิตหนูเลยนั่นน่ะโอ้ยป้าเก่งแท้
เออพี่ก็ยังงงอยู่เอาที่แรกก็กังวลนี่ว่าเขาจะมีเวลาแก่ไหมเพราะว่า
ว่า
อยู่วงตัวเองตอนนั้นก็คือต้องซ้อมต้องอหย่างเนาะ
หนูจะเล่าให้ฟังนะ ปกติเวลาหนูไปไลฟ์อย่างนี้ใช่ไหม หนูก็จะราคาหนูก็จะอยู่ที่ประมาณแบบ20,000อะไรอย่างนี้นะ แต่แบบทุกครั้งที่หนูมาไลฟ์ใจเกินร้อยพี่บอยก็จะแถมให้หนูทีละหมื่นเลย ถุ่มเลยแล้วถุ่มเลย แล้วเราก็สิแม่มาแบบค่าตัวคนสวยนะคะ
เพลงทำไมมาเล่าให้คนฟังแบบนี้
เดี๋ยวเขาลองให้ฟัง
เออเออ นี่เหรอ
เศร้าหนาหนาวอุราเมื่อหน้าหนาวคิดถึงแฟนเราจากเราไปหลายปี ไม่กลับมาเลยหรือไปได้ดี อยู่ที่ไหน หายไปเป็นปี จะตายแล้วนี่กลับมาสักทีสิพี่เอ๋ย กลับมาซื้อไอ้นั่นมาฝากน้อย ไอ้ลูก ก็เรียกเดี๋ยวหนูจะร้องเดี๋ยวหนูจะเล่นวันนี้
เอาก็ร้องดี
ไม่มันเป็นมุกที่หนูคิดไว้ว่าหนูจะเล่นกับพี่ ลิ้นจี อย่าลืมนะพี่ซื้อลิ้นจีมา10 กิโล เก็บไว้เก็บไว้เดี๋ยวคนจะรู้
ๆ <laughs> โอ้โหแล้วล่ะนี่
ว่าเรื่องจะมีลูกเนี่ยอยากฟังพี่ก้อย เมื่อได้เห็นหน้า เขาเพียงหน่อยเดียว หนูไม่ค่อยมีแรงถ้าหนูไม่กินข้าว หนูตะเบงเสียงไม่ค่อยออก
เอาเรื่องดู
อ่า
เอ็ดเพื่อน ของขวัญของขวัญ
มอบคำว่าแฟน ตอบแทนความดีของอาย ประตู หัวใจ ยอมให้อายถือกุญแจ จากรู้จักกัน อายนั้นเฝ้าคอยดูแล พิสูจน์แล้วถึงความแน่วแน่ จนต้องยอมแพ้ต่อใจ ตอบอย่างไม่ อาย ว่าเคยมีชายหมายมัน เข้ามาพัวพัน ก่อนหน้าอายนั้นมากมาย ข้อยอยากเห็นหน้าหัวหน้าน้อย อยากเห็นซ้อขับรถ จริงๆหนูขับเก่งนะ หนูขับรถตู้ฮุนไดได้เลยนะทุกคน
อ่า
ขอนแก่นไปอุดรก็ขับไปคนเดียว แต่ก่อนหนูก็ขับรถคนเดียวดิขอนแก่นหนองคายอะไรอย่างเงี้ย
อย่าหัดขับรถหอตัวเองไม่ต้องขับเป็นหรอกรถอ่ะมันจะได้ขับ อยู่เฉยๆนี่แหละ เอาไปตั้งไว้ไหนก็ไปอยู่ตรงนั้น
เอา เพลงอะไรนะ
บ่หักบ่ต้องสงสารนะ
อ๋อ
เออเคยไปแอบดูไลฟ์สด ตอนนั้นมันยังส่งดาวให้ไม่ได้เนาะ
เออเจ้ามาเบิ่งไลฟ์สดข่อยดูอยู่เด้
ก็พี่ก็ชอบแอบดูตอนดึกๆบางที ก็เพิ่งก็สิบ่ค่อยอ่านคอมเมนต์ของเขาหรอกแต่เชื่อว่าต้องเห็นแต่ไม่อ่าน
เห็น เห็นแต่ไม่ชอบไง